Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์
บทที่ 16 ความจริง โอ้โห มีนัยยะมากมายในเรื่องนี้ ผมคุยกับคุณเรื่องนี้ได้ทั้งวันเลย แต่ผมอยากดูประเด็นอื่นๆด้วย เพื่อให้เข้าใจภาพรวม ในขณะที่พยายามตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน และจากประสบการณ์ล่าสุดของคุณ ที่ดูเหมือนตื่น แต่ยังไม่รู้ตัว หรือไม่ใช้ชีวิตราวกับว่าตื่นแล้ว ใช่ และในขณะที่เราหวังจะปลุกคนอื่นด้วยความถ่อมตน ตอนนี้เราไปที่ข้อ 2 กันได้ไหม ได้ ข้อ 2 กล่าวว่า เผ่าพันธุ์ที่ตื่นรู้จะพูดความจริงเสมอ ในขณะที่มนุษย์ที่ยังไม่ตื่นมักหลอกตัวเองและผู้อื่น ตัวอย่างเช่น คุณคงบอกกับตัวเองว่าสื่อที่ลูกหลานคุณดูตั้งแต่เล็ก ไม่มีผลต่อความคิดและมุมมองของพวกเขา แต่ขณะเดียวกัน คุณก็ปฏิเสธความจริงที่ว่าความรุนแรงในสังคมเพิ่มขึ้น เพราะอิทธิพลของสิ่งเหล่านี้ เพราะถ้าคุณยอมรับความจริง คุณต้องทำอะไรบางอย่าง และคุณคิดว่าคุณไม่มีพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงมันดังนั้น คุณเลือกที่จะมองข้ามไป ใช่ เราเคยคุยกันเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ วิดีโอเกม หรือแม้กระทั่งของเล่นเด็กที่ส่งเสริมความรุนแรง และถึงกระนั้น คุณยังคิดว่าตัวเองไม่มีพลังจะทำอะไรเกี่ยวกับมัน เหมือนกับเรื่องอื่นๆในชีวิต การสูบบุหรี่ การกินอาหารที่ไม่ดี การขาดการออกกำลังกาย หรือแม้แต่ค่านิยมที่ทำให้เราขัดแย้งกันเอง การเห็นปัญหาชัดเจนแต่ไม่ทำอะไร เป็นสัญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใส่ใจตัวเองพอ หรือยังไม่เข้าใจตัวเองดีพอที่จะหยุดทำร้ายตัวเอง ถ้าเด็กเล็กทำแบบนี้ก็พอเข้าใจได้ แต่ผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะไม่ควรเป็นแบบนั้น เราจำเป็นต้องเติบโตขึ้น มองเห็นความจริงและกล้าที่จะพูดความจริง ใช่ นั่นเป็นก้าวแรกที่ดี และ สิ่งมีชีวิตที่ตื่นรู้จริงๆจะไม่หลบซ่อนแต่จะมองเห็นและพูดความจริงเสมอ ถูกต้องเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการสูงจะไม่โกหก เพราะพวกเขาเข้าใจว่าการหลอกลวงมีแต่จะทำให้ห่างไกล จากเป้าหมายที่แท้จริง เมื่อคุณตื่นรู้เต็มที่คุณจะไม่สามารถโกหกได้ เพราะแม้กระทั่ง การสั่นสะเทือนของพลังงานคุณ ก็จะเปิดเผยความจริงออกมา เหมือนเวลาเราพยายามโกหกแล้วหน้าแดงใช่ไหม ใช่ แต่มันเกิดขึ้นในระดับที่ลึกกว่านั้นตัวตนของคุณจะสั่นสะเทือนจนความจริง เปิดเผยออกมาเอง ลองสังเกตดู เมื่อมนุษย์มีความปรารถนาและเป้าหมายเดียวกัน พวกเขาจะไม่โกหกกัน การโกหก คือสัญญาณว่าคุณต้องการบางสิ่งที่ขัดแย้งกับความสัมพันธ์ ที่คุณมีกับอีกฝ่าย เมื่อวันหนึ่งคุณเข้าใจว่ามีเพียงหนึ่งเดียว ทุกคนคือตัวตนเดียวกัน เพียงแค่แสดงออกในรูปแบบที่หลากหลาย คุณจะไม่รู้สึกถึงการแบ่งแยก และเมื่อนั้น ความหลอกลวงก็จะหมดไป แล้วความปรารถนาสูงสุดของเราคืออะไร การได้สัมผัสตัวเองในฐานะ สิ่งเดียวที่เป็นจริง สิ่งที่คุณเรียกว่าความรัก พลังแห่งจักรวาลทั้งหมด คือการแสดงออกของความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าต่อทุกชีวิตในทุกรูปแบบ
ในความฝัน ยามเช้า เสียงหนึ่งดัง ก้องในใจ บอกให้รู้ ว่าเราคือใคร ไม่ใช่เพียงร่างกายที่เห็น Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ โลกนี้มี ความทุกข์มากมาย แต่เราเลือกได้ที่จะเปลี่ยนแปลง จงตื่นรู้ แล้วรักกัน สร้างโลกใหม่ ไปด้วยกัน Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ ไม่มีความตายที่แท้จริง เราเพียงเปลี่ยนรูปแบบ พลังงานไม่เคยหายไป ชีวิตเราเป็นนิรันดร์ Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ พระเจ้าในตัวเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์